All my people on the floor, party all night. Who wants some more? Some more. We bout to turn it on another night. We never stop, we roll. We never stop, we roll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 .
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณจิรวรรณนะครับลีลาเชี่ยวชาญกุลนะครับ ขอเรียกว่าน้องน้ำตาลแล้วกันนะครับงั้นรบกวนให้น้องน้ำตาลแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันจิรวรรณลีลาเชี่ยวชาญกุลค่ะ ก็เป็นนิสิตจบจาก MBA ภาค 8 นะคะ เป็นภาคกลางวัน 8 นั่นเองค่ะ
ครับ จบจากวิทยาลัยพาณิชยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับทีนี้ถามว่าทำไมน้องน้ำตาลถึงตัดสินใจเรียน
ใช่ค่ะ
MBA
ก็ต้องเท้าก่อนเลยนะคะว่าน้ำตาลเนี่ยจบป.ตรีที่มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ สาขาการจัดการการท่องเที่ยว ซึ่งตึกเนี่ยจะอยู่หน้ากับ วิทยาลัยพาณิชยศาสตร์แค่เพียงไม่ถึง 500 เมตรนะคะ
ครับ
ก็ได้แอบได้ยินนะคะ ชื่อเสียงกิตติศัพท์ค่ะว่าเรียนป.โทที่นี่เนี่ยดี เพราะว่าบุคลากรก็สอนแบบมีคุณภาพที่สำคัญเนี่ยใกล้บ้านด้วยนะคะ อีกอย่างเนี่ยแก่นแท้เลยที่อยากเรียนป.โท เพราะว่ามันน้ำตาลเชื่อค่ะว่าตรงจุดนี้มันสามารถช่วยต่อยอดความรู้ในการประกอบอาชีพในอนาคตได้อย่างแน่นอนค่ะ
แล้วหลังจากที่น้องน้ำตาลเนี่ย จบการศึกษาจากวิทยาลัยพาณิชยศาสตร์นะครับ แล้วน้องน้ำตาลเนี่ยได้ทำงานเลยหรือว่ายังต้องรองานอยู่
ก็ก่อนอื่นเนี่ยน้ำตาลจบในช่วงปี 53 ในช่วงนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวต้องบอกก่อนเลยว่าระหว่างที่เรียนอยู่เนี่ยเหตุผลที่น้ำตาลเลือกเรียนภาคกลางวัน 8 เพราะว่าทุกตอนเย็นหรือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยน้ำตาลรับทำงานเสริมด้วยคือน้ำตาลเป็นพิธีกร ก็เลยต้องเลือกเรียนเป็นภาคกลางวัน
อ๋อ
8 ไปเพื่อที่เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะได้ทำงาน
ก็คือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอ๋อครับผม
ใช่ ระหว่างนั้นเนี่ยครึ่งปี1ปีเนี่ยก็ยังคงทำงานพิธีกรอยู่ ซึ่งหลายๆคนคิดว่าเอ๊ะมาเป็น MC พิตตี้ทำไมต้องเรียนถึงขนาดป.โท แต่มันมีส่วนช่วยได้จริงๆนะคะ เพราะว่าเราทำงานในแบบข้าราชการก็ได้ หรือว่าในที่ที่แบบเขาเป็นทางพิธีการอย่างเงี้ย คือเรามีความรู้เบื้องต้นในการสื่อสารนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากเลยแล้วก็หลังจากที่
ครับ
ทำงาน ของอาชีพตนเองแล้วไปประมาณ1ปีเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยกิจการของที่บ้านของแฟนนะคะ ก็คือพอดีว่ากิจการตรงนี้เนี่ยก็เริ่มเปิดใหม่ แล้วก็
เป็น กิจการอะไรเอ่ย
ที่นี่นะคะที่น้ำตาลทำอยู่ตอนนี้น้ำตาลก็เป็น กรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาดให้กับบริษัท LK Cars นะคะ เป็นธุรกิจที่เปิดใหม่เพียงแค่ 2 ปีเอง ทำเกี่ยวกับเรื่องประดับยนต์นะคะ ทุกรุ่น แล้วก็เกี่ยวกับ
ครับ
ทำความสะอาดรถยนต์ เคลือบแก้วก็คือใครที่ รักษาเรื่องรถเนี่ยค่ะก็สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้ ก็เริ่มมาทำงานที่นี่ก็ประมาณใกล้ 2 ปีแล้วค่ะ ก็มาช่วยเรื่องการตลาดให้เขานะคะ รวมไปถึงกับการบริการต่างๆด้วยค่ะ
ครับแล้วได้นำวิชาความรู้ทางด้าน MBA เนี่ยมา ประยุกต์ใช้กับของบริษัทยังไงบ้างครับ
อันนี้ถือได้ว่าเอาจริงๆนะเกือบ 100% เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราถือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีอายุยังแค่ 27 28 เนี่ย
20 ต้นต้น
ใช่ค่ะเราต้องเจอ2ด่านเลยด่านแรกก็คือการจะทำดูแลพนักงานในรูปแบบไหนแล้วก็ด่านที่2เนี่ยเราจะต้องเผชิญกับลูกค้า
ครับ
ด้วยวิธีไหนอย่างเช่นเรื่องพนักงานเนี่ยด้วยความที่เราอายุยังน้อยแต่ว่าพนักงานของเราทุกคนนะคะบอกได้เลยค่ะว่าที่นี่เนี่ยอายุมากกว่าน้ำตาลบวก10ปีแน่นอนจะทำยังไงให้เขาเกรงใจเราเคารพเราแต่ว่าเขาก็ยังให้ความเป็นกันเองกับเราด้วยแต่ก็ต้องเชื่อฟังเราด้วยหนึ่งตรงนี้เนี่ยที่เราเรียนมาก็เรื่องทรัพยากรมนุษย์ใช้ได้มากๆเลยค่ะก็พนักงานที่นี่นะคะตั้งใจทำงานให้กับเรามากเรามีการให้ผลรางวัลหรือว่าการทำโทษโดยใช้หลักการที่ใช้ทาง เรียนของ MBA มาเนี่ยใช้ประโยชน์ได้มากๆส่วนเรื่อง ค้าขายด้านหน้าการพบเจอกับลูกค้าการตลาดเนี่ยตอนนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะคะเราเริ่มรู้จักใช้เครื่องมือต่างๆมากมายที่เรียนมาไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวกับโซเชียลหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับสมัยใหม่ตอนเนี้ยเราสามารถควบคู่กับการค้าของเราได้แม้แต่การปะทะกับลูกค้านะคะเรื่องการตลาดก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ
ครับผมทีนี้ตอนแรกได้ข่าวว่าจะเปิดเป็นร้านเล็กๆแต่ ทีนี้ ผู้ร่วมทุนเนี่ยทำไมถึงเชื่อมั่นว่า เปิดร้านใหญ่ๆแล้วเราจะไปรอด
ก่อนอื่นต้องบอกว่าใน ธุรกิจเรื่องประดับยนต์การแต่งรถเนี่ยตอนนี้ในเมืองชลก็ถือว่า หลายๆคนเนี่ยเชื่อเลยค่ะว่าซื้อรถออกมาเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีการแต่งรถเนี่ยประมาณ 20% ในรถของคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำตาลคิดว่าธุรกิจใหม่แบบนี้ถ้าเรามีความรู้มีพื้นฐานในการวางหมากเกมวางกลยุทธ์ที่ถูกต้องเนี่ยน้ำตาลคิดว่าเล็กหรือใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราแล้วเราเปิดใหญ่ๆเลยแต่ว่าเราใช้กลยุทธ์ทุกส่วนที่เราเรียนมานะคะมันก็สามารถจับ เจาะกลุ่มตลาดได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วคู่แข่ง เยอะแยะไม่กลัวเหรอครับ
ก็ถือว่ากลัวไหมนะคะเราก็ไม่ได้ถึงกับกลัวหรือว่าไม่ได้ถึงกับท้าทายเราเน้นทำตัวเองให้เป็นหนึ่งดีกว่านะคะก็เหมือนแบบ ตันก็อาจจะมองว่าคู่แข่งหลายๆคนเนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นพันธมิตรกับเราก็ได้นะคะยังไงก็ เขาเรียกว่า คู่แข่งก็ไม่กลัวค่ะแต่ว่ายังไงก็ทำธุรกิจของเราให้ดีดีกว่านะคะ
เพราะว่าเรามีการวางกลยุทธ์นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ยังไงเราได้เรียนทางด้านกลยุทธ์มาแล้วเราก็นำวิชาตรงนี้มาใช้นะครับทีนี้ถามว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรา มีแผนทางการตลาด อย่างไรบ้าง
ก็แผนการตลาดเราจะวางก็คือเป็นครึ่งปี ตลอดตลอดเลยนะคะ อย่างช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ หลายๆคนเนี่ยบางคนบอกว่าช่วงนี้อาจจะซบเซาหรือเปล่า เพราะมีเหตุการณ์ทางบ้านเมืองหลายๆอย่าง ถ้าเราเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าลองเข้ามาที่ร้านจะได้เห็นนะคะว่าเรามีกิจกรรมส่งเสริมทางการตลาด เพื่อให้เวลาที่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยกลับมาใช้บริการอีกค่ะ
ทีนี้เห็นชื่อร้านมี3ชื่อ
ค่ะ
มี
LK Cars LK Car Wash นะคะ แล้วก็ LK Garage LK Car ของเราก็คือเรามีการรับขายซื้อรถมือสองด้วย
อ๋อมีซื้อรถมือสองด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ LK Car Wash ก็อย่างที่เราได้บอกไปนะคะ ก็มี ทำความสะอาดรถครบวงจร รวมไปถึงการเคลือบแก้วนะคะ ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับรถ ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ย ก็เข้ามาให้เราดูแลได้ แล้วก็ในส่วนของ LK Garage นะคะ ก็คือเป็นประดับยนต์รถทุกชนิดค่ะ เรามีทุกอย่างเลยค่ะ
ครับสำหรับในร้านเนี่ยน้องน้ำตาลภูมิใจนำเสนอส่วนไหนบ้างครับเดี๋ยว
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ LK Garage นะคะ ก็ของเราก็จะเป็นศูนย์รวมนะคะจำหน่ายแล้วก็ติดตั้งประดับยนต์ทุกชนิดเลยนะคะ แล้วก็ร้านเราเนี่ยก็ยังเป็นตัวแทนของแบรนด์ดังๆต่างๆ มากมายเลยนะคะ รวมไปถึงค่ะตัวนี้นะถือว่าเป็นน้องใหม่ของร้านเราเลยก็ว่าได้ค่ะ กับแม็กของ h ัวเซนนะคะ ก็ไม่ต้องสั่งกันถึงอเมริกาค่ะ มาที่ร้าน LK Car ก็สามารถเป็นเจ้าของแม็กสวยๆแบบนี้ได้นะคะ ราคาก็สบายๆด้วยราคาก็ไม่แพงเกินไปมากกว่าเขานะคะ
ราคาเป็นกันเองนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายแบรนด์ดังนะคะ ที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องวิ่งไปถึงกรุงเทพ ตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วนะคะ ตอนนี้นี่เดินตามกันมาเลย ก็จะมีแบรนด์ของ S9 ค่ะ วัยรุ่นคงจะชอบกันมาก
ฮะ อ๋อวัยรุ่นชอบติดเกรดกัน
ๆใช่ค่ะ มีเกตมีสายเข็มขัดรวมไปถึงกับพวงมาลัยนะคะ หลากหลายแบรนด์ก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่
อืม
หรือว่าหลายๆคนนอกจากตรงนี้แล้ว อยากจะเปลี่ยนไฟหน้าไฟท้ายรถนะคะ เราก็จะมีโคมไฟแต่งทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟ daylight เรียกว่ามีครบเลยทีเดียว
อ๋อ อือหือเรียกว่าถ้ามาที่นี่แต่งได้ทั้งคัน
ใช่แล้วค่ะ ของกระจุกกระจิกภายในนะคะ ก็ยังมีพวกโซน VIP นะคะ เราก็จะมีของตกแต่งเหมาะกับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ ที่ชื่นชอบแนวเพชรๆแบบนี้ค่ะ ก็มีให้เลือกนะคะ
โอ้เยอะแยะมากมายเลยครับตาลาย
ใช่แล้วค่ะ <laughs> ตาลาย แต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะแต่งแนวทางแบบไหนก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวน้ำตาลช่วยแนะนำให้ค่ะ นะคะในร้านก็ยังมีอีกเยอะมากมายมากกว่า 100 แบรนด์ดังเลย ไม่ว่าจะเป็น HKS นะคะ S9 รวมไปถึงกับถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็จะมี AMCO HKS อีกเช่นเดียวกันค่ะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างของนิสิตนะครับที่จบจากวิทยาลัยพาณิชยศาสตร์นะครับน้องน้ำตาลทีนี้อยากให้น้องน้ำตาล ฝากถึงน้องๆหรือผู้ที่สนใจจะเรียน MBA ครับ
ค่ะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะว่าการเรียนปริญญาโทนะคะมีความสำคัญมากๆเลยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเรียนปโทไปมันจะได้อะไรนะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณได้กลับมาเนี่ยเยอะมากๆอาจจะได้มาแฝงโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะอย่างน้ำตาลเองเนี่ยตอนแรกก็ไม่เชื่อมั่นค่ะว่าอาจจะคิดว่าเรียนไปเพื่อแบบให้มันฆ่าเวลาแต่พอจบมาแล้วนะคะสิ่งที่มันติดตัวกลับมาเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ในปัจจุบันได้เป็นอย่างมากเลยรวมไปถึงค่ะเรายังมีการวางแผนในอนาคตที่ดีอีกด้วยค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องน้ำตาลมากๆนะครับ
ค่ะ
ขอให้กิจการรุ่งเรืองครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
I know what y'all thinking that you can outthink me, but you can't frankly. I'm out for the Benjis, frankly.